โรงเรียนบ้านยางน้ำใสขอต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 และการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ด้วยความยินดียิ่ง
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านยางน้ำใสมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คนดังนี้ นางประภัสรินทร์คริส ผู้อำนวยการโรงเรียน นางรัตนาพร เทวรรำ ครูประจำชั้นอนุบาล 2 และ 3 นางสาวนุชนาถสอดศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวกาญจนาสุดโสม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2นางสาวพานุมาตรบุญมา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางเกษรินไร่ดี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นายพร้อมภูมิเจริญเหล่า ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายณัฐพงษ์จำปาชุม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวนิธิสาพรหมประชุม เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน นางสาวสิริพรวงสุรินทร์ผู้ช่วยครูระดับชั้นอนุบาล 2 และ 3 นายอารมณ์ทองมีนักการพานโรง มีจำนวนนักเรียนดังนี้ รวมอนุบาล ชาย 11 คน หญิง 13 คน รวม 24 คน รวมประถม ชาย 42 คน หญิง 46 คน รวม 88 คน รวมทั้งสิ้น นักเรียนชาย 53 คน นักเรียนหญิง 59 คน รวม 112 คน การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 และการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โรงเรียนได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ การดำเนินการตามนโยบายมาตรการการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ดำเนินการโดยการประเมินตนเองในระบบ TSC และคณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมสาธารณสุขให้ความเห็นชอบ อีกทั้งครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำความสะอาดในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียนให้สะอาด ปราศจากเชื้อโรค น่าเรียน น่าอยู่ พร้อมต้อนรับนักเรียนทุกคนกลับเข้ามาเรียนที่โรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีน 3 เข็ม99%นักเรียนที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปได้รับวัคซีน 3 เข็ม100%ผู้ปกครองนักเรียนได้รับวัคซีน 3 เข็ม85%โรงเรียนมีความพร้อมเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นักเรียนทุกระดับชั้นสามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้ เนื่องจากทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดห้องเรียนแบบเว้นระยะห่าง และไม่มีระดับใดที่มีนักเรียนเกิน 25 คน การดำเนินการตามนโยบายรัฐบาลและเรียนฟรี 15 ปี โรงเรียนได้ดำเนินการจัดอาหารกลางวัน จัดนม UHT เป็นอาหารเสริม จัดหาเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนังสือเรียน โดยปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการอย่างเคร่งครัด การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนหลากหลายรูปแบบ มีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ การให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 การสำรวจและจัดทำแผนเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้เรียนรวมถึงการกำหนดนโยบายและมาตรการความปลอดภัยของผู้เรียนระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน ซึ่งการจัดการเรียนรู้ได้ครอบคลุมการเรียนรู้เพศวิถี วิทยาการคำนวณ โดยเน้นให้นักเรียนทุกคนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยคิดเลขเป็น เน้นความสนใจดนตรี กีฬา อาชีพ รวมถึงอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข การดำเนินการตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 ก้าวไปด้วยกัน โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมผ่านโครงการต่างๆภายในโรงเรียน โดยเน้นให้นักเรียนทุกคนมีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขเป็น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นต้นไป โรงเรียนใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตร ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET NT RT สูงขึ้น การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาวิชาชีพ การบริหารจัดการอย่างมีระบบ ซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ รวมถึงส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารจัดการงานวิชาการ มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ครบทั้ง 8 กลุ่มสาระ รวมถึงมีการนำกรอบสาระหลักสูตรระดับท้องถิ่นมาบูรณาการใช้ มีระเบียบการวัดผลและประเมินผล การนิเทศภายในสถานศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รวมถึงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สามารถปฏิบัติได้อย่างชัดเจน การบริหารงานบุคคล มีคำสั่งมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบของครูและบุคลากรด้านการสอนและภาระงานอื่น ครอบคลุมเหมาะสมชัดเจน ครูมีการจัดทำ PA และได้รับการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครูโดยชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ทุกคน การบริหารงานแผนงานและงบประมาณ มีแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้จ่ายงบประมาณ และดำเนินการตามแผนอย่างเคร่งครัด รวมถึงการดำเนินการด้านพัสดุและการใช้เงินที่เป็นปัจจุบัน การบริหารงานบริหารทั่วไป จุดเน้นสำหรับงานบริหารทั่วไปคือความสะอาดและปลอดภัยของอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ระบบไฟฟ้า ห้องเรียน มุมหนังสือ ห้องพิเศษต่างๆ ห้องน้ำ ห้องส้วม แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน รวมถึงอุปกรณ์ สื่อการเรียนทางไกลให้มีครบทุกชั้นเรียนและสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้ครอบคลุมทุกชั้นทุกพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน คุณครูทุกท่านได้จัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบตามขั้นตอนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อประกอบการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ รวมถึงการจัดทำเอกสารงานธุรการประจำชั้นได้อย่างครบถ้วนเป็นปัจจุบัน สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนได้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด -19 โรงเรียนบ้านยางน้ำใสได้พิจารณาจากการเตรียมความพร้อมจำนวนนักเรียน ความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง และการไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในโรงเรียน ทุกฝ่ายจึงมีมติให้เปิดเรียนแบบออนไซต์ได้100%โรงเรียนบ้านยางน้ำใส ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 โควิด -19 และการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 4 เป็นอย่างสูงยิ่ง หากมีคำแนะนำข้อเสนอแนะ ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษา ทางโรงเรียนขอน้อมรับไว้เพื่อปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป